ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับผมยังมีผู้ชมอีก 91.1% นะครับที่ยังไม่กดติดตามผมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ไปดูกันได้เลยนะครับผมโอเคผมก็วันนี้ก็ผมฟรีโตนะผมแล้วก็วันนี้จะมาเอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงนะครับผมในโลก Minecraft นะครับผมก็ Minecraft นี้พี่ได้ลง mod แบบว่าหลายอย่างนะแบบ mod ลิงอะไรเงี้ย mod พวก Bigfoot นะคือพี่จะมาตามหา Bigfoot ในป่านะครับว่า mod นี้มันจะมี Bigfoot จริงป่ะนะก็คือผมไม่รู้ว่า Bigfoot อ่ะ มันเป็นแบบว่าลิงที่ดีลิงที่ร้ายแต่รู้เอ้ยไม่รู้มันเป็นลิงมันเป็นแบบคนนะทุกคนคือมันเป็นแบบ เฮ้ยมีกล้วยเลย เฮ้ย กล้วยยังไงวะ คือบิ๊กฟุตอะผมเล่าต่อนะทุกคนก็บิ๊กฟุตก็จะเป็นแบบสัตว์ที่แบบว่า เหมือนลิงหรือคนก็ไม่รู้ทุกคนแต่มันเหมือนกอริลลานะก็คือมันจะเป็นแบบ ไม่รู้ลิงหรือคนนะทุกคนมันเหมือนคนยุคแบบอยู่ดึกดำบรรพ์มากทุกคนผมแบบมันชอบอยู่ตามป่าเงี้ยตามป่าตามเขานะแบบในตำนานอะไรเงี้ยทุกคนแล้วแบบว่า มันก็ถูกจัดอยู่ใน SCP นะไม่รู้ว่า SCP เอาไปอยู่หรือว่าแบบมันอยู่อยู่แล้วนะทุกคนก็ เราจะมาตามหามันดูนะทุกคนคืออยากรู้ว่ามันเป็นมิตรหรือว่า มันจะเป็นศัตรูกับเรานะทุกคน นะเฮ้ยมีกล้วยด้วย เฮ้ย กล้วยมาจากไหนอะ เป็นแผงเลยนะประเด็น มีไหมไม่มีหรอ บิ๊กฟุตต้องอยู่ตามป่าใช่ไหม ได้กล้วยมาก็ดีเลยทุกคนเราก็ได้เอาไปให้บิ๊กฟุตเลยไงก็บิ๊กฟุตมันเหมือนลิงนะน่าชอบกินกล้วยนะ นี่ไงอยู่ใกล้ภูเขาด้วยทุกคนตำนานกล่าวว่าบิ๊กฟุตมักจะอยู่ใกล้ภูเขา ทุกคนว่าแต่บิ๊กฟุตมันนอนบนต้นไม้หรือว่าแบบ มันนอนในถ้ำอะทุกคน มันก็แบบเหมือนมนุษย์ลิงอะ มีหมูด้วย เอ้ยตัวเดี๋ยวนะ ไอ้นั่นทุกคนเจอแล้วทุกคนบิ๊กฟุต เดี๋ยวนะ เอ้ยเดี๋ยวนึงหายไปไหนอะ เอ้ยทุกคนผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าเมื่อกี้มันคือบิ๊กฟุตอะ เอ้ยหายไปเลยอะ เดี๋ยวบิ๊กฟุตผม เดี๋ยวคือผมอ่านมาผมจำได้เอ้ยมาแล้วอุ้ยเราต้องรีบปีนขึ้นมาไปหาเจ้าบิ๊กฟุตวันนี้เจ้าบิ๊กฟุต เราแบบอยากเจอนายมานานมากเราได้ยินว่านายเป็นแบบสัตว์หายากสัตว์ในตำนานอะ ใช่นายใจดีไหมนายเป็นคนใจดีเอ้ยผมว่าเขาเป็นมิตรนะดูสิ เฮ้ยเขาให้กล้วยด้วยขอบคุณนะแต่เรา นายเป็นคนให้กล้วยเหรอนี่เรากล้วยคือนายเลย รู้นายชอบกินกล้วยนะ เราให้ดอกไม้ให้นายด้วย เฮ้ยเราอยากเอ้ยให้นมเราด้วยเหรอเอ้ยขอบคุณนะ ว่าแต่เรากินไปมันก็อร่อยดีเหมือนกันนะบิ๊กฟุต อะไรเนี่ย Bigfoot เขียนป้าย Bigfoot น่าจะเป็นคนมาก่อนนะ ดูดิมันดูฉลาดมาก อยากได้อะไรบอกนะเฮ้ยจริงเหรอนาย เฮ้ยนั้นนายช่วยพาเราไปบนภูเขาได้ปะเฮ้ยแบบเพิ่งนายช่วยบอกก่อนว่านายเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเราจะได้เรียกถูกไง ไหนวะ นายพิมพ์นานจัง นายมีควันออกมาจากตัวได้ไงวะเนี่ย เหมือนเราเห็นนายหายตัวเลยนายหายตัวด้วยเหรอ เราเป็นเกย์แล้วบังตูดไว้เดี๋ยวนะ จริงจังไหมเนี่ยเอ้ยอย่ามาใกล้อย่ามาเข้าใกล้นะจะ Bigfoot เฮ้ย Bigfoot พาเราไปบนภูเขาหน่อยถ้าแบบนายแบบ ถ้าเราขอนายได้อะ เราอยากขึ้นไปบนภูเขาอะ อ๋อ เดี๋ยวนะแป๊บนึงผมขอแควกลูกตาออกมาดูก่อนนะ Bigfoot บินได้เหรอทุกคน ฮะ ลิงบินได้เหรอ มัน หรือว่า Bigfoot อาจจะมีพลังพิเศษก็ได้นะ เฮ้ย ทำไมมันต้องถามเรามันเป็นจินนี่ในตะเกียงหรือมันเป็นลิงกันแน่เนี่ยทุกคนเราจะลองวิ่งตามไปดูนะทุกคน มันอยู่ไหนแล้ววะ เอ้ย Bigfoot นี่นาย พาฉันมาเหรอ เฮ้ยสูงนะเนี่ย เฮ้ยตกไปต้องตายเนี่ยเจ้า Bigfoot เอ้ยเล่นอะไรเนี่ยเอ้ยโอ้ แก เอ้ยตีไม่ได้ด้วยอ่ะ แกตกลงแกเป็นคนดีหรือคนเลวกันแน่เจ้า Bigfoot แล้วนายมีพลังพิเศษเหรอ พิมพ์อะไรเหรอวะเนี่ย ชอบพิมพ์จริงๆเจ้า Bigfoot ใช่ โอ้ วิวสวยมากเลยอ่ะคือ เอ้ยสวัสดีนี่เพื่อนนายเหรอ เฮ้ยเพื่อนนายก็น่ารักเหมือนกันนะ เอ้ยนายไปตีมันทำไม เอ้ยนายเราอยากได้บ้านอ่ะแบบ บ้านตรงเนี้ยแบบว่าเอาไม้ต่อไปใช่ปะแล้วก็แบบว่าเป็นแบบบ้านลอยฟ้าตรงเนี้ยนายทำให้เราหน่อยได้ปะ นายทำได้ไหม เราอยากได้บ้านสวยๆอ่ะ อยากได้อุปกรณ์ด้วยเรากลัวตายมากเอ้ยอย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ เอ้ย เฮ้ย ไอ้ที่มึงหลอกกูนี่หว่าเอ้ยไม่ใช่แล้วทำไมมึงเอ้ยท่านผู้คนมันหลอกผมว่ะคือผมว่าผมแบบพยายามทำดีกับมันนะมันเป็นสัตว์ขี้เกียจใช่ไหม เฮ้ยทำไมมันทำกับผมอย่างนี้วะผมก็คุยดีกับมันนะ โอ้ทุกคนเราจะเตรียมอาวุธไปฆ่ามันนะ นิสัยไม่ดีเลยเจ้า Bigfoot เลย มันจะเป็นตัวดีตัวร้ายกันเนี่ยอยู่ดีบางทีมันก็ตีตกเหวไปเลยอะ ตอนแรกก็ให้กล้วยบางทีก็ทีพีอยู่ดีก็ตีตกเหวนิสัยไม่ดีเลย มืดแล้วนี่มาเอาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย แล้วใครจะช่วยเราวะ มีซอมบี้วิ่งหนีกันแล้วกัน อะไร อู้แกทำไมต้องมาแกล้งเราด้วยเหรอโอเคทุกคนผมไม่เชื่อใจเจ้าบิ๊กฟุตแล้วนะผมว่าเจ้าบิ๊กฟุตมัน ค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่เป็นมิตรกับเรานะทุกคน มันจะ TP จะตกแบบเนี้ยตกหลุมลาวาแต่เราไม่แต่พี่ไม่ตกอะคือพี่เก่งเกินไปอะจิกโง่ๆงั้นแบบทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกครับ บิ๊กฟุตก็แค่สัตว์กระจอกอะครับอะไรจะบินมาเหรอ โอ้ทำเป็นแบบทำเป็นคนดีโอ้ไม่เห็นคนดีเลยทุกคนหนีกันหนีกัน เฮ้ยวิ่งตามไม่ทันหรอวิ่งตามไม่ทันหรอเห็นไหมทุกคนมันเป็นสัตว์ที่โง่ทุกคนเราเป็นมนุษย์เราจะไปแพ้บิ๊กฟุตได้ไงมันเห็นไหมแค่นี้มันก็หายไปละ ยืนนิ่งอีกเอา TP ทำไม อะไรวะเนี่ยลูกบอลเหรออยากติดลูกบอลเหรอ อุ้ยอะไรผมติดอะไรเนี่ยผมติดโอ้ยผมติดสถานะ Wither อะ เลือดรถอะโอ้ย โอ้ยโอ้ยลูกบอลอย่าตามฉันมา เฮ้ยตัวอะไรน่ะ บิ๊กฟุต เฮ้ยเจ๊อย่าตามมานะโอเคทุกคนเรามาเกิดที่นี่แล้ว เราจะไปว่ายน้ำในทะเลแล้วกันทุกคนอาจจะไม่เจอบิ๊กฟุตก็ได้นะ <laughs> อยู่ในทะเลปลอดภัยทุกคน บิ๊กฟุตไม่มีหรอก บิ๊กฟุตอยู่ในป่าเนอะอยู่บนเขา เราอยู่ในทะเล ใช่ไหม แล้วหมายได้ยังไงเนี่ย ให้เรือเหรอ ไม่เชื่อหรอกบิ๊กฟุต นายอ่ะมันเป็นคนขี้ตอแหล ดีก่อนแล้วจ้า บ๊ายบายบิ๊กฟุต <laughs> พายเรือหนีแล้วเฮ้ยอย่าบินตามมา อย่าเอาเพชรมาล่อแม่ไม่ทำตามหรอกอย่าเอาเพชรมาล่อเลยไม่ทำตามหรอก ทุกคนเราจะไม่หลงกลเจ้า บิ๊กฟุตโอ้โหมันเรียกชื่อยากอย่างมันจะเรียกบิ๊กฟุตบิ๊กฟุตเหลือเนี่ย ลิ้นพันหมดแล้วทุกคนเฮ้ยถึงเกาะทุกคนผมเป็นเกาะด้านหน้าแล้วอะผมว่าน่าจะไปทันอยู่นะ แต่บิ๊กฟุตน่าจะตามผมมาไม่ทัน มันชอบลอยอะ โอเคถึงแล้วนะทุกคนเกาะนี้ โอเคเจ้าบิ๊กฟุตติดตามขึ้นมาไม่ทันแล้วล่ะ ชอบบินตาม ผมมาจังวะ เฮ้ยเราเจอเกาะด้านหน้าทุกคนเราจะหนีไปเกาะนั้นกันนะ มันตามเรามาทุกที่จริงเหรอเนี่ย เฮ้ยมันดำน้ำอ่ะมันจะมาตีเรือเหรอ เฮ้ยมันมี skeleton ด้วยเกาะพาโรดี้เหรอเฮ้ยฉลามเดี๋ยวนะ เฮ้ยทุกคนฉลามไล่กัดอ่ะ มันมาจากไหนอ่ะ เฮ้ยแต่ฉลามก็ยังสู้ผมไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวนะเจ้าบิ๊กฟุตแกเรียกฉลามมาเหรอเฮ้ยมันกัดผมอู้ เจ็บมากคน เฮ้ยทะเลลึกมากเราต้องขึ้นเพื่อนฝั่งกันทุกคน รู้สึกแกบิ๊กฟุตมันจะเล่นตลกร้ายเฮ้ยเดี๋ยวอะไรน่ะ สไลเดอร์เหรอ เฮ้ย มีตัวแปลกๆอ่ะ มันไปตีสไลเดอร์อีกอะไร Bigfoot ปะเนี่ย คนนั้นได้หลบภัยอยู่ตรงนี้นะ ลี้ภัยอ่ะ ทำไมมันมีแต่เกาะทุกคน เฮ้ยเกาะนี้อันตรายมากอันตรายกว่าแบบในน้ำอีกอะผมว่าต้องกลับไปขึ้นเรือแล้ว อะไรจะ Bigfoot แกทำอะไรเนี่ยแกช่วยฉันเหรอโอ้กูไม่เชื่อมันหรอก Bigfoot โอ้ไม่เชื่อ Bigfoot บ๊ายบายเจอกัน <laughs> เฮ้ย สู้กับสัตว์ไว้ใจไม่ได้เลยแบบ easy อะทุกคนลิงอะก็แค่ลิงนะทุกคนโอเคทุกคนจะเจอเกาะแล้วนะ มันจะขึ้นเกาะตัวนี้เลยถ้าเกาะมันใหญ่นะถ้าเกาะมันเล็กเราก็จะไม่ขึ้นนะทุกคน ถ้าเกาะจะเล็กนะ เดี๋ยวแผ่นดินมันถูกแบ่งแยกหรือไงนะทำไมมันมีเกาะแค่นี้เอง โหแต่ด้านใต้นี่มันลึกเหมือนกันเนี่ยโคตรลึกเลยทุกคน โอ้ย Bigfoot ก็ไม่ตามมานะทุกคน เฮ้ยในสุดแล้วก็เป็นแบบอิสระนะ เฮ้ย มันขี้แกล้งหรือแบบหรือว่ามันอยากทำร้ายจริงวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่รู้สึกว่ามันเป็น Bigfoot ที่แปลกมากทุกคนมันบินนั่นจะ <laughs> เฮ้ยหายไปเลยนะ เย่ดีใจทุกคน ไม่ตามมาแล้วเอ้ยสบายใจสบายใจ ตามมาก็มีแต่ปัญหา เอ้ยตายได้ไงอะอะไรเนี่ย ตายโดนกัด by shark แล้วผมโดนฉลามกัดเหรอ ฉลามมาตอนเราพาว่าผมพายมาก็ไม่มีฉลามนะแล้วมันมีซอมบี้เต็มหมดเลยเนี่ย ซอมบี้เยอะมากคนตีตีตีแม่งตีแม่ง <laughs> หนีก่อน วิฮีวิฮี ไม่มี Enderman ด้วยทุกคน มี creeper โอ้ย เมื่อเช้าเนี่ย ผมไม่อยากเอาชีวิตรอดแล้วอะมันค่อนข้างที่จะแบบทรมานนะถ้ามาเจอเจ้า Bigfoot อะไรเงี้ย เนี่ยมันบางทีชอบมาหายหายก็งงเหมือนกันมันเป็นโรคอะไร เฮ้ย Enderman ไม่เสก Enderman ไม่ เฮ้ย ทำไม Enderman มาได้ไงวะโคตรงงอ่ะ เฮ้ย Enderman เป็นไรเนี่ย มันเป็นบ้าเหรอ เฮ้ยอย่ามาเสก Enderman แถวนี้นะ นี่วิธีการ Enderman ดูนะ นี่คือวิธีการ Enderman นะครับ ก็โอ้กันนี่กันได้เหรอวะ โชว์โง่เป็นหนึ่ง step ครับ <laughs> เฮ้ยทำไมบางทีมันก็กันได้ทีก็กันไม่ได้วะเฮ้ย Enderman เยอะมากอะทุกคนเราไปที่อื่นดีกว่าทาง ไอ้ควันอะไรลอยได้เนี่ยผมมีควันลอยได้แล้วด้วย ไม่มีไฟแช็กด้วย ไม่มีไฟแช็กไฟแช็กจากพระเจ้าเหรอ อุ้ย มาดิ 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 ฉลาดนะ AI เฮ้ยแอปเปิลทองเฮ้ยขอบคุณนะ ว่าแต่ใครให้ผมอะ เอ้ยทำไมอยู่ดีเอ้ยมันทองก็หล่นลงมาหรือว่าเป็นฝนวะ เวอร์ชันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเวอร์ชันที่แปลกมากทุกคน เฮ้ยใครมันจะโยนแอปเปิลทองใส่ไฟวะเนี่ย ไม่เป็นไรทุกคนเรากันไฟได้นะ แล้วก็แบบว่าฮิวแบบซูเปอร์ฮีโร่อะทุกคน เราไม่มีมันตายแล้วทุกคน มาดิครับก็มาดิครับ ว่าแต่ใครคนให้อยากเห็นหน้าจังน่าจะเป็นคนใจดีด้วย อุ้ยจะตายแล้ว เราไม่มีเกราะอะ เราไม่มีอาวุธสู้ด้วยทุกคนเราต้องใช้ไฟแช็กก่อนอุ้ยใครยิงอ่ะเฮ้ย เอ้ยโดนยิง เฮ้ยมีเพชรด้วยเอ้ยเฮ้ยจะช้าทุกคน จะชนะเหรอ ว่าแต่ใครคนให้ของอ่ะไอ้หน้าคนให้ของเนี่ย มาทำไมเจ้าซอมบี้มาทำไมมาทำไมเฮ้ยเจ้าบิ๊กฟุตแกมาจากไหน เฮ้ยให้ของเราเหรอแต่นายให้ผิดจังหวะมากเรากำลังโดนลุมอยู่ ทำไมเราขาดเสื้ออ่ะเจ้าบิ๊กฟุต เจ้าบิ๊กฟุตเราขาดเสื้อ เจ้าบิ๊กฟุตเราโดนลุมทำร้ายเจ้าบิ๊กฟุต แล้วแกจะดีหรือร้ายกันแน่เนี่ยบิ๊กฟุต เราเดาแบบทางนายไม่ออกกันเนี่ย นายต้องการจากเราเนี่ย ฮะ ฮะ ฮะฮะ ต้องการจากเราอุ้ยมาตีทำไมเนี่ย งอนแล้วเดวิฟุต อ๋อนี่คือสำนึกผิดใช่ปะ ดีมากเจวิฟุตต่อนนี้แกจะเป็นทาสของฉันไอ้เจ้าลิงชั้นต่ำไปฆ่ามันเจ้าลิงโง่ไป นี่คือคำสั่งต่อไปของนายนะ เดี๋ยวนะบิ๊กฟุตแกทำอะไรเนี่ยเอ้ยมึงนี่มันโคตรเหลี่ยมเลยว่ะบิ๊กฟุต เอ้ยนายไม่เป็นลูกน้องฉันแล้วหรอ เดี๋ยวนะทำไมทุกคนมันเหลี่ยมผมว่ะ โอ้ย วิ่งก่อนมี Enderman ด้วย หลบในน้ำนะครับเราจะปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวจะลองแบบว่า ญาติดีกับมันก่อนนะแบบว่าทำเป็นคนดีกับมันเอ้ยอะไรเนี่ยเสือเหรอ เสือนั่นเสือแดงอะไรพี่ฟุตใจเย็นก่อนเราอยากคุยกับนายอ่ะ ทำไมมันไม่คุยอุ้ยเสือ เอ้ยตายไปดิเว้ยยังโง่ไอเสือโง่ รอมาตรงนึง เจ้าเสือไอ้ไม่ใช่เจ้าพี่ฟุตเรามีอาจจะคุยกับนายเจ้าพี่ฟุต นายจะเป็นลูกน้องเราไหมอ่ะ โอ้โหเราต้องฆ่ามันก่อนละนี่ฟุตนายนี่จัดการมันได้ไหม เฮ้ย นายเรามาดีกันเถอะนะเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะบิ๊กฟุตเดี๋ยวเราจะแบบว่ามีคำสั่งให้นายไปทำนะ โอเคปะโอเคดีมากนี่เราให้เพชรนายนี่คือคำสั่งของเรานะ ไปตายที่ไหนก็ไปไปเจ้าบิ๊กฟุตไอ้ลิงโง่ <laughs> ยืนนิ่งไปเลย เดี๋ยวนะไอ้ เอ้ยอย่ายิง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ ฟรีโต๊ดโดนยิง by 4GaNZe เดี๋ยวนะ หวานเหรอ หายได้ด้วย เฮ้ย ทำได้ไงอ่ะ หวานใช่ไหมเนี่ย ไอหวานมึงแกล้งกูทำไม มึงทำร้ายกูทำไมเนี่ย
โอ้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 อะไรเขาแค่มาเล่นเองแกมาตีเขาเองเขาไม่ตั้งใจซะหน่อย
แก
อะไรจ๊ะ
แกล้งเขาทำไม
เขามาช่วยแกไงแกไม่เห็นหรอเขาช่วยแกสร้างบ้านเขาช่วยแกต่อบ้าน
แก ไม่แกตีเขาตก
ไม่เนี่ยเขาเอาเพชรเอาชุดเกราะเอาดาบให้อู้โคตรเทพเลยดอกแอปเปิลด้วย
โอ้แล้วแกก็เสก monster มาแกแล้วแกก็เสก monster มาฆ่าเขา
ไม่เขาไม่ได้เสกจริงๆเว้ยไม่ตายเว้ย ไม่ตายไม่ตาย
โอ้งอนแล้ว
โอ้การแกแกล้งเขาไปซะเยอะแกจะมางอนเขาแค่นี้ไม่ได้นะ
<laughs>
ฮ่าฮ่าโดนแกล้งไปสิฮ่าฮ่าเดี๋ยวเอาคืนไปสิ
แล้วแกแอบเข้าเซิร์ฟแล้วแกแอบเข้าเซิร์ฟตอนไหน
ก็ตอนที่แกไม่รู้ไง จิจิ อ้าว
<laughs>
<laughs>
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็โดนแกล้งนะครับ
แหม เฮ้ยเดี๋ยวเอาคืนแล้วแหละ
เจอกันคลิปหน้านะครับผมอย่าลืม dislike น้ำหวานด้วยนะทุกคนแล้วก็กดไลค์กด subscribe ครับพี่ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้า
ดินไลฟ์ฟอร์กันเอ้ย ดินไลฟ์ฟิโตดินไลฟ์ฟิโต
บ๊ายบาย